สวัสดีครับกลับมากันอีกแล้วนะครับกับ Shopee Candy ด่านที่ สี่ร้อยสามสิบสอง นะครับ โอ้โห ตอนนี้ คุณวินอะไรเนี่ยครับ กำลังจะตามมาขึ้นมาแล้วครับ เราต้องหนีแล้วครับ ตอนนี้ สี่สิบสี่บล็อกใส่นะครับ กับ สิบเก้า บล็อกทึบให้มา ยี่สิบสี่ มูฟ จัดไป ไอเทมจรวดนะครับ
ดีงาม เลิศอ่ะ
อะไรนะ มาครับ มาต่อกันเลย เก็บไอเทมจรวดกับไอเทม อ้าว เก็บไอเทมจรวดกับ อ่า ไอเทมระเบิดไว้ผสมพันธุ์กันก่อนนะครับ กำลังวางแผนที่จะอยากได้กงจักรหลากสี แต่คงไม่ได้ โอ้ คิดแป๊บนะครับ อืม อะไรมัน ทำไมแสงมันเบาลงเองได้
ดีงาม เลิศอ่ะ
มาแล้วไงครับ อือหือ
สุดยอด
โอ้โห อยากได้กงจักรหลากสีกดผิดครับ
เลิศอ่ะ
อือหือ น้ำตาที่ไหล
ดีงาม
จัดไปอีกรอบครับ อือหือ
เหลือเชื่อ
แม่เสียดาย เสียดาย
สุดยอด เลิศอ่ะ เหลือเชื่อ
เราต้องเตรียมหา อะไรมาผสมพันธุ์กับกงจักรหลากสีของเราหน่อยนะครับ แต่ยังนึกไม่ออกเลยตอนนี้
เลิศอ่ะ
จะรวดได้ไหม
เลิศอ่ะ
จะหลวดได้ไหม จัดไปสิครับ โอ้โห
เหลือเชื่อ
ขาดแค่บล็อกใส่ตัวเดียวนะครับด้านนี้ เราก็จะผ่านไปแล้วนะครับ บล็อกใส่ของเราจะได้มาอย่างไร ไอเทมปลาน้อยของเรานะครับ ไม่เอาผ่านเลยดีกว่าครับ
ดีงาม
โอ้โห
เลิศ
หนึ่งดาวจัดไป ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ